มาที่เรื่องหวานๆอย่างเรื่องของน้ำตาล แต่ว่าพอฟังแล้วไม่หวานอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าวันนี้มติครม.ให้ยกเลิกประกาศฉบับเดิมที่คุมราคาน้ำตาลทั้งหน้าโรงงานแล้วก็ราคาขายปลีก ยกเลิกฉบับนี้ค่ะ แล้วออกประกาศฉบับใหม่คุมอย่างเดียวคือราคาหน้าโรงงานอยู่ที่กิโลกรัมละ 21-22 บาทค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้แถลงย้ำมติของครม.ที่อนุมัติให้ขึ้นราคาน้ำตาลทั้งราคาส่งและราคาปลีก 2 บาทต่อกิโลกรัม โดยน้ำตาลทรายขาวจากเดิมขายที่ 19 บาท ตอนนี้เป็น 21 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์เดิมคือ 20 บาท ตอนนี้ขึ้นเป็น 22 บาทต่อกิโลกรัม โดยจะสามารถขึ้นราคาน้ำตาลได้ภายในวันพรุ่งนี้ หากกระบวนการมีความล่าช้าออกไป ก็อาจจะขึ้นราคาน้ำตาลได้ในวันถัดไป ทางด้านนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน เปิดเผยว่ากกร.มีมติให้ยกเลิกประกาศกกร.ฉบับเดิมค่ะ ฉบับเดิมนั้นกำหนดราคาน้ำตาลทรายหน้าโรงงานกิโลกรัมละ 19 บาทถึง 20 บาท ส่วนราคาขายปลีกกำหนดไว้ที่กิโลกรัมละ 24 ถึง 25 บาท แต่ว่าประกาศสินค้าควบคุมฉบับใหม่นี้จะกำหนดเพียงราคาหน้าโรงงานเท่านั้นนะคะกำหนดไว้ที่กิโลกรัมละ 21 ถึง 22 บาทส่วนราคาขายปลีกไม่ได้กำหนดค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถขายได้ตามราคาของต้นทุน แนะนำว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลควรจะขายไม่เกินกิโลกรัมละ 26-27 บาท ส่วนต่างจังหวัดก็สามารถบวกเพิ่มค่าขนส่งได้อีกนิดหน่อยค่ะ